สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการทำพานวางไฟนะครับสำหรับงานพระราชทานเพลิงศพ ขั้นแรกก็ตัดโฟมนะครับ ตัว นี้ให้มีขนาดอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็เกลาให้กลมนะครับ เส้นวงกลมด้านในเป็นการ วาดเพื่อที่จะ ห่อให้ถึงนะครับ อันนี้ก็ด้านบนก็เป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ หนา สาม นิ้วนะครับ จากนั้นตรงปาก ชิ้น สิบสอง นิ้วก็ห่อ สโหนพ่นสีชมพูให้เรียบร้อยนะครับ ตัวโครง สิบห้า นิ้วก็ห่อใบตองนะครับ จะเห็นว่าห่อให้ลึกเข้าไปด้านในวงที่เราวาดไว้นะครับ เวลาประกอบงานก็จะ งานก็จะมีเอ่อมีความเรียบร้อยนะครับ ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นทัดหูใหญ่ส่วนตรงกลางของ ตัวกระทงสีชมพูนะครับ ก็วาดให้มีขนาดประมาณ หก นิ้วนะครับ ติดดอกรัก อันนี้เป็นดอกรักเอาไว้พ่นสีชมพูนะครับ แกะ แล้วก็นำมาติดนะครับ เป็นชั้นใน จากนั้นก็ติดดอกรักสีขาวอีกตรงกลางนะครับ ติดเพชรอันนี้ให้เรียบร้อยเพื่อความสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกทัดหูนะครับ มีคลิปให้ทำให้ดูก่อนหน้านี้แล้ว เป็นทัดหูติดระหว่างมุมที่เป็นอุบะนะ ต่อไปนะครับก็นำสโหนไปฉีดสเปรย์ให้เรียบร้อยนะครับ ตัดให้มีความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็ในชิ้นหนึ่งก็ตัดให้ได้ประมาณ สาม ส่วนนะครับ แบ่งออกมาฉีดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เพราะเราจะได้พับได้ง่าย ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นการพับให้เป็นสามเหลี่ยมเราฉีดน้ำแล้วมันก็จะนิ่มแล้วก็เราก็จะพับได้ง่าย เราพับเสร็จแล้วก็กลับด้านนะครับ แล้วก็นำไปติดในตัวโฟมที่เราห่อไว้แล้วล่วงหน้า นี่ก็ติดตะปูเข็มนะครับ ยึด ให้ได้ สองมุมนะครับ มันจะได้แนบกับตัวโครงนะครับ เวลาติดก็คือติดชิดเรียงกันไปเรื่อยนะครับ ติดให้กลีบมันซ้อนกันนะครับ เราก็จะ ได้ระยะห่างที่เท่าๆกันนะครับ แล้วก็ชั้นที่สองนะครับ แล้วก็ติดกลีบระหว่างกลางนะครับ แต่ให้ปลายดันขึ้นนิดนึง เพื่อที่จะ มีความอูมสวยนะครับ ก็ติดซ้อนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ ว่าจะติดไปฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาได้หมด แต่ว่าให้ระยะความสูงให้เท่าๆกันนะครับ นี่พอติดไปเกือบเต็มใบก็จะได้ลักษณะนี้ อันนี้คือการติดเต็มใบเรียบร้อยนะครับ สวยงามมาก แล้วก็ตัวโครงที่ห่อใบตองนะครับ ช่างทีก็ร้อยโยงดอกรักสี่มุมนะครับ มีลักษณะซ้อนกันสองชั้น แล้วก็อุบะเนี่ยจะเป็นอุบะทรงเครื่องดอกบานไม่โรยสี โอรสนะครับ สีคล้ายกันกับตัวกระทงนำตัวกระทงที่เราติดกิบนำมาประกอบเสียบเข้าด้วยกันนะครับ ดูความสมดุลนะครับ ว่าจุดกึ่งกลางขนาดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นทัดหูนะครับ ดอกรักสด แล้วก็ฉีดสเปรย์แข็งก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ดอกไม้ของเราเหี่ยวง่ายนะครับ ถึงจะติดกาวมันก็อาจจะทำให้เหี่ยวง่าย ถ้าเราไม่ฉีดสเปรย์แข็งไว้ แล้วก็เอาทัดหูนะครับ มาติดตรงมุมที่เราร้อยโยงไว้นะครับ ดันลวดเข้าไปนิดนึง แล้วก็ติดให้ได้ระดับเท่าๆกันนะครับ ทัดหูของเราก็สวยมาก เป็นสีชมพู โทนเดียวกันกับตัวกระทงเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นทัดหู ก่อนติดทัดหูก็ติดใบตองวงกลมให้เรียบร้อย เดินเส้นขอบนะครับ เพื่อเก็บงานให้เรียบร้อย ทัดหูอันใหญ่ก็ติดตะปูเข็มนะครับ แต่ว่าซ่อนดีๆนะครับ ไม่ให้มันเห็นตะปู เอาให้อยู่จุดกึ่งกลางเลยนะครับ เพื่อความสวยงามและสมดุลนี่งานเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีดมันมะกอกนิดนึงเพื่อความเงางาม ฝากเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่างเป้กับช่างทีก็จะมีงานดีๆมาให้ดูนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะคะ ดูเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ